มาเดินเล่นในสวน แต่ว่าใกล้กับสนามกีฬา นี่เลย เขากำลังแข่งกีฬาว่ายน้ำ ได้ยินเสียงกรองแล้วมันฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิม ปึ่งปึ้งปึ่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 งตึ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 ง นักกีฬานักกีฬาพร้อมมารายงานตัวด่วน ลงสนามแข่งกันหรือยังพี่น้องมามามา นั่นเข้าลู่กันแล้วครับ เราก็มาเข้าลู่ตรงนี้ของเราเหมือนกัน <laughs> ของเราอยู่ในนี้ของเราอยู่ในสวนจ้ะ นะอยู่ใกล้สนามกีฬาเลย มาเลยวันนี้มายังไงย่ามายังไง มาตรงนี้แหละย่านะเออได้ยินเสียงนกหวีดแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นสนามกีฬาว่ายน้ำนี่เขากำลังแข่งกันอยู่ข้างใน เออเสียงแว่วๆมันจะโดนตัดไม่นอกพี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ลูกที่หนึ่งลูกที่สองพร้อมแล้ว ย่าลินก็พร้อมแล้ววันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศพร้อมเสียงกลองตุ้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 ง ตุ้ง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  นี่สนามนี้เลยพี่น้องเอออึงเอออึงเล็กน้อย วู้ฮู้ วู้ฮู้ยูฮูสู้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  เดี๋ยวเล็งก่อนว่าอยู่ต้นไหน สองต้นนี้แหละเอา มีใครเป็นอย่างเราบ้างไหม มีใครเป็นอย่างเราบ้างไหม ได้ยินเสียงกลองเสียงชิงเสียงฉับไม่ได้กันเลยทีเดียว ใช่ไหมจ๊ะ สู้ๆซ่าซ่า ปาตังก้าปาตังกี้ สู้ๆซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้า ยาหลิน สู้สู้ สู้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  วันนี้เอาคลิป สุขภาพเด้อ สุขภาพเด้อผู้ใดโทรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ไม่รับสายจ้า ชอบมีมิจฉาชีพโทรมาเรื่อยเปื่อยไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราไม่รับเราไม่รับเราไม่รับ เราจะปิดเสียงคุณนะครับ พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู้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 ดูสิดูสิ เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเราก็ขออนุญาตวางหูนะ เพราะเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่ภาพเรามันสั่นจ้ะน้องมาอีกแล้วจะโทรมาทำอย่างเรามันสั่นลูกวางหู โทรอยู่นั่นแหละแจกเงินกันหรือไง มิจฉาชีพเยอะนะ ช่วงนี้นะมันทุกรูปแบบกันเป็นเลยทีเดียว ตังไม่มีจะใช้แล้วจะไปกู้ที่ไหนล่ะไม่มีหลักทรัพย์อะไรงานก็ไม่มีทำ <laughs> อย่ามาหลอกกันดีกว่า ใช่ไหมพี่น้อง เนี่ยใกล้สนามกีฬาเนี่ยย่ามาตรงนี้เออเด็กๆกำลังแข่งกีฬากันของ ของโรงเรียนประถมมั้งเนี่ยประถมประถมมัธยมแหละ ถ่ายไกลๆเขา เดี๋ยวเสียงเขาเข้าไปแล้วก็จะโดนไหมเนี่ย นะพี่น้องนะฮิฮิว ฮิฮิวเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศ สีเขียวๆมาฝากจ้า นั่นเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้ง ลูกอะไรหล่นแต่ลูกอะไรหล่น มาสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง แข็งแรงเด้อแข็งแรงเด้อแข็งแรงเด้อ เอาแค่ห้านาทีสิบนาทีพอนะ มาทักทายพี่น้อง มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ย่าเด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ อืมมุมนี้จะมืดไหมนอ พี่น้องจ๋า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อยากจะเก็บ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง ภายในหนึ่งเดือนนี้ ไหวไม่ไหวเรามาช่วยกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ยว่ากันไปเนาะคลิปนี้เนาะ ถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเลย มาเอากำลังสู้กันตรงนี้ สู้กับตัวเองเด้อไม่ได้สู้กับใครหรอก สู้กับตัวเองเด้อ สู้กับตัวเองเด้อดูต้นมงต้นไม้ ฟังเสียงกรองแล้วมันฮึกเหิมฮึกเหิม เพิ่มพลังให้ตัวเองเพิ่มพลังให้เพื่อนๆนะจ๊ะ ไลฟ์บ่อยก็ไม่ได้แวะเพื่อนต้องหยุดไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ไปเจอของน้องพิมพ์ น้องพิมพ์พาเพลินอินเยอรมันของแปลกของดีอีกแล้วก็ไม่ได้แปลกนะเพราะว่าเขาทำกันเยอะๆแล้วนะ เราเพิ่งจะรู้ไงก็ลองเลยซะเลยเมื่อคืนนี้โอ้โห หลายแนวและแนวตั้งอู้ เวลามันมามันพุ่งกระฉูดดีจังเลย ปกติการรับชมยอดวิวไม่เคยถึงไม่เคยถึงพันเลยไม่เคยถึงไอ้ไม่ถึงถึงร้อยไม่ถึงพัน <laughs> โอ้เมื่อคืนนี้น้องๆเข้ามาช่วยหลายคนอืมน้องพัดน้องเมอินเยอรมันนะ เออเฮียเปียกนะมาช่วยนะ เออน้องอะไรนะน้องพึ่งน้อย น้องพึ่งน้อยย่าไปตามดูแล้วน้องเขาอยู่เอ่อสุราษฎร์ธานีน้องเขาเป็นคนอีสานนะกว่านะเขาเขาเวลาเขาเขาทำคลิปเขาจะพูดภาษาอีสานนะ นะขอโทษน้องพึ่งน้อยด้วยบางทีย่าก็ทักเป็นภาษาใต้ไปเรื่อยเพราะว่าน้องเขาไปอยู่ เอ๊ะสุราษฎร์หรืออะไรเกาะสมุยนั่นแหละเออ น้องเขาไปเจออะไรนะอะไรน้ำหวานรังผึ้งอ่ะโอ้คลิปนั้นตามน้องเขาอยู่น้องเขามาตามย่าอยู่บ่อยๆเหมือนกันแต่บางทีมามาดูไลฟ์แล้วไม่ได้กดสติ๊กเกอร์ให้ <laughs> บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกอืมไม่เป็นไรเข้ามาชมย่าก็ดีใจแล้วเนาะน้องพัดก็สอนให้ย่าเนี่ยพูดเนี่ย อะไรนะ ขอบคุณล้านดวงใจเจ็ดล้านคนดู โอเคเหมือนเชียร์มวยเลยเหมือนเชียร์เรือเลยนะจ๊ะ โอ้ เหนื่อยนิดนึงช่วงนี้แต่ก็ยอมมาจ้าเพราะว่าต้องการเร่งสปีดตัวเองหน่อยเพราะว่าภายในเดือนเดียวนี่มันจะครบชั่วโมงร้ายแล้วล่ะ นี่แหละเมื่อก่อนมาไลฟ์ทิ้งไลฟ์ขว้างแถวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยจ้ะ ทุกสติกเกอร์ ทุกการแชท ทุกการกดไลค์กดแชร์ของท่าน ช่วยให้เราได้ไปต่ออีกหลายชั่วโมง ค่อยๆสะสมไป แต่ถ้าครบปีคุณจะโดนงูกินหางนะจ๊ะ โอ้ โอ้ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ โอ้ my god อย่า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 นี่ก็จะทำคลิปสั้นๆนะ ก็ไม่สั้นเอาปานกลางแล้วกัน สิบกว่านาทีเนาะ ก็ไปดูหลายสำนักเขาก็ว่า เออ ถ้ามันไลฟ์ยาวแล้วมีคนดูมันก็ได้เวลา แต่ถ้าไลฟ์สั้นแล้วมีคนดูถี่ๆอ่ะมันจะได้เพิ่มอีกหน่อย ไลฟ์ยาวคนก็จะเบื่อเนาะ อืม เราก็เออ บางทีก็นะ นั่นแหละ ติดขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เออ มีเด็กด้วยไง มาคุยกับนกดีกว่านกจ๋า นกจ๋านกอยู่แถวนี้ใกล้สนามกีฬาสนุกไหมจ๊ะ จะหนีเราไปไหน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขึ้นไปนู่นแล้ว บ่ทันเด้อ นู่นอยู่ตรงนู้นหลายตัวเลยพี่น้อง เราซูมเอาดีกว่า zoom in zoom in zoom in ว้าวบรรยากาศไม่แพ้เมืองนอกนะ <laughs> แต่ขอโทษแดดครับพี่น้อง แดด แดดในกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ย่าอยู่แถวย่านสามย่าน สามย่าน น้องๆโรงเรียนสาธิตจุฬามั้งเนี่ย กำลังแข่งกันเจียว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 เลย ขออภัยเด้อ มาแข่งกับเขาเสียงนะ เออ เดี๋ยวเอาแค่สิบสองนาทีพอพี่น้อง พี่น้องจะได้ไม่เบื่อนะ มาตาม ตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เอาบรรยากาศสวยๆมาลงให้ดูได้ กล้องนี้เขาถ่ายสวย บรรยากาศดีต้นไทรจ๋า ให้ความร่มเย็นกับคนแถวนี้เป็นปอดให้กทมอีกหนึ่งปอด เออ แถวนี้เขานิยมรถไฟฟ้าด้วยนะ นี่แหละที่ย่าชอบนะ รถตุ๊กๆก็มีเป็นรถไฟฟ้าเด้อ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูนะ ถ่ายไว้หลายเดือนแล้วก็ไม่ได้ทำสักที แล้วติดเรื่องร้ายนี่แหละ โอ้ พอเวลามันขึ้นไง ตั้งแต่ครั้งแรกอะย่าได้เก้าร้อยกว่าชั่วโมง สามร้อยชั่วโมงขึ้นมาเก้าร้อย โอ้ ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาพันสี่ โอ้ ยิ่งดีใจใหญ่ มาเจอน้องพิมพ์นี่ขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ ถึงมาถึงพันห้าแล้วล่ะ แต่กว่าจะได้ โอ้โห ขอบ่น ขอโอดครวญหน่อย โอ้โห พี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้แก่กันนะ เหมือนที่น้องออฟเขาเคยทักย่าแหละ เออ เข้าไปคุยกับคนอื่นเขามั่ง เนี่ย เออ เราจะได้แบบ เออ เขาก็มาคุยกับเรา เราก็คุยกับเขาเนี่ย เออ เราจะได้แบบแลกเปลี่ยนกันไป เธอช่วยฉัน ฉันก็ช่วยเธอนะ แต่ที่สุดก็คือว่าต้องทำคลิปให้มันยั่งยืนด้วยนะ ตามหลัก เอ่อ การเข้าชมอะนะ บรรยากาศดีๆ ข้อมูลดีๆ คนก็อยากมาชม แต่ถ้าคุยซ้ำๆ บรรยากาศเดิมๆ มันก็เบื่อนะ มาดูต้นไทรอันนี้สวย สวยเนี่ยยังจะหมุนเร็วไปนิดนึงบางทีน่ะ อืม เสียงกลองเชียร์ก็หึมเล็กน้อย มันฮึกเหิมมันฮึกเหิมมาบำรุงมาบำรุงหน่อย บำรุงพละกำลังให้พวกเราเด้อค่ะเด้อ ที่นี่บรรยากาศดีดี นะแต่มันก็คนละสไตล์ บางวันเราก็ต้องการความสงบบางวันเราก็ต้องการยากระตุ้นบำรุงหัวใจ แต่อันนี้เป็นยาวิเศษนะจ๊ะนั่นก็คือกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเออฮ่าให้ฮ่าให้ โอเคนะจ๊ะคลิปนี้เอาแค่นี้พอเพราะว่าย่ากลับกล้องบ่ได้ <laughs> กลับกล้องบ่ได้ไอ้กล้องอันนี้น่ะมันแปลกๆสำหรับย่ามันย่าทำอะไรผิดแน่ๆ <laughs> อุ้ยผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ามักม่วนเออเหมือนเจ๊ปุ๊กบอกเลย ผู้เฒ่ามักม่วนเนาะโอเคสวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า แข็งแรงแข็งแรง strong together นะจ๊ะ strong strong เย่เย่เย่ เย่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  ไปแล้วลงแล้วนักกีฬานักกีฬาพร้อมไป go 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 ลงสนาม เขาเรียกแล้วนักกีฬาไป go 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 สู้ๆซ่าซ่าปะตังก้าปะตังกี้ ลงสนามพร้อมแล้วสิบสามนาทีเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยจะได้ช่วยกันเด้อพี่น้องจะได้หาภาพเด็ดๆมาให้ดูกันอีก โอเคนะจ๊ะที่นี่เมืองไทยอยู่ในสวนสุขภาพ อยู่แถวสามย่านนะจ๊ะ แถวนี้อยู่ใกล้กับแอมปาร์คนะจ๊ะแอมปาร์คก็คือก็คือห้างนี้ห้างแอมปาร์ค อันนี้อยู่ในรั้วของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนสาธิต สาธิตอยู่ด้านนี้ เขากำลังแข่งกีฬากันจ้า ได้ยินเสียงกลองเป็นไม่ได้เลยย่านะ นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เนาะเออช่วยกันไป คนละไม้คนละมือเท่าที่อินเทอร์เน็ตเราจะไปถึงจ้า bye bye ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอาให้มันสิบห้านาทีไปเลย สิบห้านาทีก็อีกนิดนึงจ้ะตอนนี้ได้สิบสี่ จุดยี่สิบวิแล้ว ทุกวินาทีมีค่าจริงๆว้าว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 โอ้ต้องถามนิ่งๆถ่ายนิ่งๆหาเทคนิคมานานแล้วหาถ่ายนิ่งๆถ่ายนิ่งๆเออ ไปศึกษาดูงานน้องๆมาจากอินเยอรมันเยอะเลยนะจ๊ะคุณวรุตาถ่ายเก่งสวีเดนมาดามทั้งสองมาดามบ้านนาบ้านนอกสุดยอดเลยครับเออมีหลายคนนะย่าไม่ได้กล่าวอ้างถึงนะขอโทษนะซ้อมดของเราก็ชั้นหนึ่งเนี่ยน้องพัดเรานี่ทำกับข้าวอร่อยน่ากิน อาหารตาย่าก็อย่างนั้นแหละทำไม่เป็น ทำเป็นแต่ไม่อร่อย อ่า ว่าไป ขอบคุณนะจ๊ะสิบห้าวิละ เฮ้ยสิบห้านาที bye bye เจอกันใหม่จ้า ขอบคุณขอบคุณ Thank you for watching my video เออคิดถึงยายไทยๆเนาะยายไทยๆอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนั่นน่ะ โอ้โหคิดคิดคิดกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อไปแล้วจ้า bye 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 see you next video happy happy everybody. ฝากย่าลินไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าบ๊ายบาย see you next time bye.